โอ้ยละน้อม ละมาบัดนี้มายุติการเมืองไว้จากน้อยฉันสิอ้อยออดเว้าประวัติเขาตั้งแต่เดิม ก่อนฉันสิได้เริ่มเอาเรื่องเพิ่นมาบรรยายเกียรติคุณพ่อดานเฮาได้ทำไว้ ตกสมัยสองห้าสามสิบปลายมา หน่อยหนึ่งตั้งแต่หน่อยบ่กล่าวถึงพอเพิ่นเกิดอยู่บ้านเป็นหลานเสือพ่อแม่เฮา ตั้งแต่กกแต่เข้าเพิ่นเกิดอยู่บ้านหนองหลักเฮียนอยู่ในสำนักพาคู่เพิ่นสอนไว้เพิ่นเจริญมาได้จากปีบ่ได้กล่าว คงสิหูเรื่องเล่าแต่เพิ่นเฮียนอยู่พุ่นกุงกวงพระนคร ฉันสิได้ก้าวย้อนตอนเพิ่นอยู่ในเมืองกรุงพวกคุณลุงเอาอาญายายคงหู พวกคุณหนูคุณป้าเอาอานาบ่าวคงสิหูเรื่องเล่ามาเสียผู้นี้แต่ข้าวกี่อยู่วัดทอง ข่าวซาถึงพี่น้องเพิ่นสอบผ่านปะเรียนหก นักทำเอกกะบ่ตกเพิ่นต่อไปอินเดียพุ่นเพิ่นลงทุนไปเฮียนสู่เอาปริญญาต่างประเทศ อยู่ในขงเขตนี้มีท่านว่าผู้เดียว อยู่กรุงเทพเพิ่นบ่ได้โลบเลี้ยวเพิ่นเลี้ยวเบิ่งทางอีสาน ไขตำนานมาสอนคนโมพระสงฆ์องค์เน้นพร้อม ซ้อมไปดูเด้อท่านครูอาจารย์ทั้งบ้านอื่นความดีเพิ่นดาเดือนฝูงโมลานลูกเต้าให้จำไว้คู่สู่คน เริ่มแรกต้นเพิ่นสร้างก่อถาวรวัตถุปูชนียวัตถุได้ต่อเติมขึ้นมาเรื่อย เพิ่นได้พากะโยมสร้างถาวรวัตถุขึ้นมาใหม่ๆเป็นต้นว่าสถานีอนามัย หลังกะมันชำรุดแล้วได้มาสร้างว่าใหญ่เติม ก่อนพระครูศรีสิได้เริ่มหลังเก่ามันเพพังสร้างมาลาวพ่อสอ สองพันห้าร้อยศูนย์แปดพุ่นละเจ้าเดิมชื่อว่าสำนักงานผดุงคัน แต่มันเพพังหนอ บ่อาจขอมาได้ทางอนามัยจังของบไปทางการ สร้างอาคารตามแผนแบบแปดหนึ่งเจ็ดหกทับสามหกใหม่มาแทนไว้ แต่มันจำเป็นแล้วแนวภาวะเศรษฐกิจมันบ่คล่อง พวกคนไทยพี่น้องคงจำไว้ได้หินตอง ประเทศไทยของชาวพี่น้องมันตกต่ำเชิงพาณิชย์ เศรษฐกิจมันถอยลงบ่อาจขอเอามาได้ พระครูศรีก็เลยให้คำสัญญาบอกกล่าวว่าสิทำเรื่องเล่าวดำเนินการก่อสร้างอาคารนี้ใส่แบบแผน โดยวางแผนเป็นเงินใส่หวังทุนบริจาคแต่หากเอาเงินส่วนตัวออกใส่หาได้จังคอยทำบัตรที่ซ้ำตั้งชื่อตัวอาคารดีเลิศอนุสรณ์เป็นถาวรที่ระลึกถึงบุญคุณด่าน งบประมาณเป็นเงินล้านห้าแสนเด้อคุณพ่อต่อจากนั้นยังบ่พอเพิ่นพากะโยมใหญ่หน่อยมาสร้างพระประธาน ประกาศไปเบิดทุกหมู่บ้านหรือว่าท่านอยู่ทั้งไกลมีทั้งไทยทั้งจีนฝ่ายเหนือหรือใต้มีทั้งไทยทั้งด็อกเตอร์ เพิ่นมาพร้อมเสนอเอาเงินตาเข้ามาซอย พระครูศรีเพิ่นบ่รวยแต่ว่าเพิ่นสร้างได้คนย่องไปทั่วแดน บ่ว่าในเขตแฟนอาณาเขตของไทยไปฮอดถึงเมืองลาวเพื่อทำกุศลไว้ ไปทั้งใดเขาย่องสาธุการคุณพ่อดานผู้เพิ่นเป็นสมภารวัดหนองหลักผู้นี้ได้พาสร้างอยู่บ่เศร้า เป็นจังซี่ละเจ้าหญาพ่อดานพระครูศรีผู้มีใจศรัทธาสร้างวัดว่าอารามไว้ มีใจใส่ในห้องตามของพุทธบาทในชาตินี้ชาติหน้าเห็นฟ้าก่อนเขา สู่เมื่อนี้เพิ่นยังให้ผู้เฒ่าเข้าวัดจำศีล ปฏิบัติอยู่สามเดือนบ่ฟันเฟือนนำกันได้ ไผไผก็ย่อย่องประคองตนให้มันเที่ยงอย่าได้คอยอย่าได้เงียงทำโตให้เรียบร้อยทั้งเด็กน้อยหนุ่มขาน้อง หลายปีมาเพิ่นก็ได้ประกาศกองเวทยุชุมชน ให้พากันมาทำวัดสวดอิติปิโสพร้อมให้คอยซ้อมไปเด้อลาท่าลากาหน่อยอ่อนๆ ให้จำคำคู่สอนให้จำคำพระเจ้าพระสงฆ์เว้าเพิ่นสั่งสอน ปีสี่แปดสี่เก้ากะบ่ได้เดือดร้อนสร้างวัดป่ากุ้งเจริญไปบำเพ็ญธรรมฝ่ายพระสงฆ์กะโยมเจ้า ยังบ่เศร้าเพียงเท่านั้นหันมาส้มสร้างอุโบสถขึ้นต่อรอพระใหญ่เป็นประธานตั้งไว้ประนมไหว้อยู่สู่วัน นอกจากนั้นได้ชวนไฟท่ายิกาพร้อมกันทั้งกะท่ายกไฟปกครองเมืองบ้าน กรรมการทั้งหัวหน้าประชาชนน้อยใหญ่ พากันเอาใจใส่สังฆทานทุกหมู่บ้านงานนี้ได้ซอยกัน ประกาศไปเบิดทุกชั้นอยู่ในเขตตำบลให้นำสังฆทานสัญจรไปวัดเหนือหรือใต้ ชวนกันไปทำบุญสั่งสังฆทานบ้านน้อยใหญ่ บ่หวังเอากำไร เชิญพ่อแม่พี่น้องให้มาสร้างวัดซอยกัน นอกจากนั้นสร้างโบสถ์ต่อทางสงยางวางไปถึงศาลาวัดดอนไม่คุ้นพร้อม เดี๋ยวนี้เพิ่นได้สร้างหอพระไตร งามงามเด้อพ่อใหญ่ เชิญพ่อแม่พี่น้อง มา ไหว้ หนอพุทโธ ละนาม